กลับมาในช่วงนี้ของเราแน่นอนนะคะกับ Seoul Inside ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามนะคะข่าวข่าวของวงการบันเทิงในเกาหลีกันนะคะกับพี่ซันค่ะ
ครับผมมาอยู่ในช่วง Seoul Inside นะครับวันนี้เนี่ยมีข่าวของอดีตสมาชิกวง Girl Generation นะครับสาวเจสสิก้านั่นเองครับกับธุรกิจของเธอนะครับแบรนด์แว่นตาครับที่เพิ่งดูเหมือนว่าออกมาได้ไม่นานก็โดนข่าวโจมตีซะแล้วนะครับว่าแบรนด์ของเธอนั้นเนี่ยก๊อปปี้แบรนด์ของญี่ปุ่นมาครับ หลังจากถูกให้ออกจากวงของเจสสิก้านะครับวง Girl Generation เนี่ยเนื่องจากทำธุรกิจส่วนตัวทำให้เรื่องของ
Hello, Cosmopolitan Hong Kong.
แบรนด์แฟชั่นของเธอนะครับกลายเป็นที่จับตามองเช่นเดียวกันครับล่าสุดนะครับก็มีชาวเน็ตประเทศญี่ปุ่นครับตั้งข้อสังเกตว่าแบรนด์ของเจสสิก้านั้นเนี่ยอาจจะก๊อปหรือว่าได้แรงบันดาลใจมาจากแบรนด์ของประเทศญี่ปุ่นซึ่งทำให้เธอนะครับตัดสินใจเปลี่ยนชื่อแบรนด์ของตัวเองในเวลาต่อมา
This is Jessica.
โดยชาวเน็ตนะครับได้โพสต์ภาพแบรนด์บรองของประเทศญี่ปุ่นที่มีชื่อเดียวกับแบรนด์ของเจสสิก้าครับอีกทั้งยังมีการออกแบบโลโก้ที่คล้ายคลึงกันขายผลิตภัณฑ์เหมือนๆกันซึ่งก็คือแว่นตาครับโดยเว็บไซต์เนี่ยนะฮะยังมีรูปแบบคล้ายๆกันและดีไซน์ของสินค้าก็คล้ายๆกันอีกด้วยครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้เนี่ยแบรนด์ของเจสสิก้าก็ได้เปลี่ยนชื่อแบรนด์ใหม่แล้วนะครับเป็น Brong and A Care เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มีเป้าหมายในตลาดอินเตอร์พร้อมกับจะย้ายสำนักงานใหญ่ครับไปยังนิวยอร์กและจากเดิมนะฮะที่อยู่ที่ฮ่องกงครับ ล่าสุดนะ ครับไทเลอร์ควอนนัก
So my fashion tip could be wearing sunglasses,
ธุรกิจหนุ่มเจ้าของแบรนด์คอริเดลนะฮะ
as I do at
ที่ลือกันว่าเป็นแฟนของเจสสิก้า
airports or at public places.
แล้วก็เป็นหุ้นส่วนคนสำคัญครับที่อยู่เบื้องหลังการผลัก
And I'm actually launching a fashion brand called Blanc,
ดันแบรนด์ทั้งหมดที่ก่อนหน้านี้นะฮะโดนโจมตีว่าอาจจะ เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ตัวจริงและไม่ใช่เจสสิก้าก็ได้ออก
and I hope you guys enjoy it.
มาแถลงการณ์นะครับผ่านเว็บไซต์ของแบรนด์
I try to drink a lot of water
โดยยืนยันนะครับว่า
and uh, to hydrate myself.
Brong and A Care นะครับมีเจสสิก้าเป็นผู้ก่อตั้งจริงๆและก็ยังมีหน้าที่เป็น
And um,
Head Designer ซึ่งบริษัท Corridale Capital นะครับ
and I, uh, I think cleansing is the most important.
partner ของไทเลอร์เป็นเพียงผู้ ร่วมลงทุน และก็ให้การสนับสนุนเท่านั้นเองครับผม
So I use very nice products. I think it's Bali. I've been there like uh, three times already because I'm always in city.
อืมนะฮะก็ต้องไปลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าเมื่อแบรนด์เนี่ยสินค้าออกมาแล้วนะครับเปรียบเทียบกันดูว่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับผม